ยกนิ้ว ผม
เป็นเนินขึ้นมาก่อน
เหมือนเตี้ย
<laughs> ครับ นะครับตรงป่าไผ่นี่นะครับแต่ก่อนเป็นปงเป็นน้ำหมดนะเนี่ย
ใช่ไหม
ครับ
ไม่เพราะว่าผมดูดินเนี่ย
ตรงนี้ นี่เหรอ
ครับแม่น
เงินแหละเงินใส่เงินแล้ว
นี่คณะของครูโอนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเราได้ขอความร่วมมือ เพื่อให้เพื่อนมาให้ข้อมูลเนาะเพื่อนมีความรู้ทางด้านโบราณสถานโบราณวัตถุของทางล้านนานะครับผม คุณผู้ชมครับผม หลังจากที่ผมพาครูโอขึ้นไปสำรวจด้านบนนะครับซึ่งมันจะมี แนวทางเดินเนี่ยทอดมาหาพื้นที่ลุ่มเนี่ย แต่ก่อนนี่ประมาณ10 ปีที่แล้วนะครับจุดนี้นี่จะมีน้ำซับตลอดนะครับมันเพิ่งมาแห้งประมาณสัก10 ปีนี่เองซึ่งสันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นแหล่งน้ำนะครับสันนิษฐานนะครับอาจจะเป็นแหล่งน้ำหรือว่า จุด ที่คนที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณเนี่ย ที่เมืองเก่าเนี่ยนะใช้น้ำตรงนี้ ไปหล่อเลี้ยงในเมืองนะครับผม
เอาไผ่นะ
อืม
แล้วผมเดินดูดินเนี่ยออฟที่ผมบอกอ่ะไอ้ดินแม่งแตกเหมือนฉ่ำน้ำ
อืม
ครับ
ที่คุยกันอ่ะ
อ่าฮะ คือ
คือน้ำมันไหลมาแล้วต้องมาอออยู่ตรงเนี้ย
แล้วมันเรียบมันเรียบมากเนาะ
อืม
ผมว่า
มันถ้าปรับอย่างนี้ถ้าอย่างนี้นี่ก็
ครับ
ถ้าสมมติว่าอยู่นี่ประมาณ
หลายไร่เนาะ
ถ้าให้หนึ่งมันจะให้หนึ่งมันจะได้เข้าอยู่ประมาณ10 ตังค์
ครับ
10 ตังค์10 เปียดเนาะ
เลี้ยงคนได้ประมาณสัก
10 เปียด10 เปียดก็ ล้อหนึ่ง
เกิน
ล้อหนึ่ง
อ่า
ล้อหนึ่งก็ได้ครอบครัวหนึ่งแล้วล่ะ
ครับแต่อันนี้มันเหมือนจะแค่ให้เดียวนะกันเนาะ
โอ้อันนี้ไม่ใช่ไร่เดียวเกินไม่ต่ำกว่า 4-5 ไร่อะ
เพราะว่าเนี่ยตรงนู้นอีกนะ
ครับ
ใช่อันนี้ไงมันยาวเนี่ย
คือตอนเนี้ย เรา
ไม่
กำลังดูนะเอาต้องพอดูก่อนเหมือนกันว่า
ครับ
ใช่เนี่ยเนิน
ไอ้บริเวณเนี่ยมันเป็นเนินที่ราบสูงก่อน
เป็นเนินใช่
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยหมู่นี่มันเป็นที่ราบต่ำแวบนี่หมด
ครับ
ถ้าสมมติว่าเกิดภัยสงครามอย่างมาเนี่ย เราก็เอาไม้เนี่ยเขากั้นแวดตรงบริเวณเนี่ยมันก็กลายเป็น
อ๋อ ชัยภูมิ
เชิง
ใช่ใช่เชิญ
มันดีเนาะอ่าฮะ
แล้วแค่มันสูงกว่าระดับดินมันก็โอเคแล้ว
ครับ
นะอันนี้มันได้อยู่ บริเวณนั่นแบบ เอาอ้อม มันอาจจะไปใจสี่เหลี่ยมอย่างที่เราต้องการแต่ว่า เมืองโบราณตั้งแต่เนาะ เขาเอาชัยภูมิว่าเขาไม่ได้
จากธรรมชาติเนาะครับ
เขาไม่ได้ตีพังเหมื
เหมือนสมัยนี้
อนในยุคไอ้นะ อยู่สุโขทัยเชียงใหม่อย่างเนี้ย
อยู่สุโขทัย
อังวะเนาะ วังวะภูกามอย่างเนี้ยเขาใช้
เอาธรรมชาติว่า
ฝังสี่เหลี่ยม
ครับ
แต่นี่มันไม่ใช่
เพราะว่ามันถ้าเลยไปฝั่งนี้นะครับมันก็จะเป็นที่ราบอย่างเงี้ยครับ แล้วตรงนั้นน้ำ หม้อผมเป็นละอ่อนนี่คือหน้าฝนนี่จะมีน้ำตลอดขังแล้วก็เจ้าบ้านจะไปซ่อนเอาแปะเอาอย่างอยู่
ไอ้ฝั่งพ้นนี่ไอ้ตะลิ่งสูงอะครับ
บ่สูงครับลาดไปยะ ลาด
ก็ค่อยลาดไป
ก็ค่อยลาดไปแต่ว่าต่ำมาก
ต่ำมากแล้วก็มีการขุด
ครับ
ห้องน้ำก่อน
มีครับ มีการขุดห้องน้ำ
น่าจะ ถ้าฝั่งพ้นน่าจะได้อยู่
ครับ
ฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้มันโดนทำลายเนาะ
ครับแม่ครับ
เอามาแน่ใจว่า อันนี้มันอยู่ในเวียงก่อถ้านามันอยู่ในเวียงก็เป็นไปได้อยู่
ครับ
นาอยู่ในเวียงหรือนาอยู่นอกเวียง แต่ลักษณะเวียงมันได้อยู่
มันได้เนาะ
ชัยภูมิมันได้อยู่ ถ้าผมตั้งผมก็ตั้งอย่างเงี้ย
อืม
เพราะมันอยู่ที่เนิน
ครับ
ที่ฉ่ำน้ำนะ
มันอยู่เนิน
ใช่อยู่เนิน
อยู่บนเนิน
เพราะเมื่อกี้มองเห็นทางนู้นก็เป็นเนิน
ครับแม่นครับ
เนินถ้ามูเนี้ยมันอยู่ป้อมเนี่ย ถ้ามันอยู่ป้อมมันจะหันไปแหม
อ๋อ
สีเป็น10 กิโลบนแต่ว่าขึ้นป้อมแค่สูงแค่4
ครับ
เมตรไม่ได้ก็
ไม่ดูเอิร์ธเนี่ย
เห็นว่าไกลนะครับเนาะ
ไกลกัน
เนี่ยโฟ ดู
คุณผู้ชมครับคือ
อันนี้น่าจะที่
จากการพูดคุยกับครูโอนะครับซึ่ง ท่านก็มีความรู้เนาะทางด้าน เรื่องโบราณต่างๆนะครับ คือเรามาดูจุดเนี่ยคือผมบอกคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่า จุดนี้มันจะเป็นจุดที่ แต่ก่อนมันจะมีน้ำนะครับหน้าฝนนะมันจะมีน้ำขังตลอดเวลา แล้วก็ผมสังเกตดูว่ามันเป็นพื้นที่ราบมากๆเลยครับ
อันเนี้ยราชการ เมืองก่อนออกจากนะพวก
เรียบ เหมือนพื้นที่เกษตรแต่ว่าผมก็คิดบ่ถึงเนาะ
มัน
ก็แต่ผมรู้ละว่ามันเรียบผิดปกตินะ
อะไรพักสินค้า
จนครูโอมาอู้วันนี้ผมก็เลยคิดได้ว่าอ๋อ
ที่มันไปได้สาม
ครูบอกว่าน่าจะเป็นพื้นที่นานะครับซึ่งสมัยเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหกว่าจะบุกเบิกพื้นที่เพื่อปรับเป็นพื้นที่นาเนี่ย
มันออกทางนู้น
ต้องใช้หลายครอบครัวนะครับต้องใช้คนจำนวนมากซึ่งมันก็มาสอดรับกับข้อมูลที่เราคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นเมืองขนาดย่อมๆเนาะถึงจะไม่ใหญ่แต่ก็ว่า น่าจะขนาดย่อมๆเลยทีเดียวนะครับอันบ่สามารถทำพื้นที่เกษตรในวงกว้างได้ขนาดนี้นะครับ ก็คิดว่าประมาณ 4-5 ไร่ได้อยู่นะครับในจุดที่มันเป็นพื้นที่ราบ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับมันจะเป็นเนินขึ้นไป ปุ๊บเนี่ย ชัยภูมิมันน่าตั้งเมืองครับ อันนี้คือจากข้อมูลแล้วก็คำบอกเล่าของครูโอนะครับผม คือถ้าครอบครัวโบราณนี่คนมันจะนักเนาะ
ครับ
อย่างน้อยๆก็ประมาณสัก6 ถึง
ก็
7 คน
ป้าโอ้ยแม่โอ้ยนะครับป้าโอ้ยแม่โอ้ยพ่อแม่
ครับครับ ครับ
แล้วก็บุตรแถมสอง
อ๋อ
อาจจะมีลูกคนเอ้ยเนาะ
ครับ
เอ้ยหรือว่า
สมเด็จพระเลยไม่ได้ออกไปเมืองไทย
ลูกคนอ้าย
ครับ
แล้วก็
น่าจะไปทางฝั่ง
ลูก ละลูกล่า
อ่าฮะ
หรือว่าลูกคนที่สองลูกที่สามแต่ เวลารับราชการก็จะไปคน
ครับ
นะครับดังนั้นถ้า50หลังคาเรือนก็
ก็ไม่เคยดู
คูณไป
แต่มาสังเกตที่
ก็เป็น ส่วนที่เป็นทหารเนาะ
แต่ก็ดี
ทหารที่ดูแล
อ๋อครับ
ใช่
ที่เป็นไพ่
ก็สามารถดูแลเมืองนี้ได้เนาะครับอืม
พอได้อยู่แต่พ่อมันใหญ่เกินไปมันน้อยเกินไป
ประเด็นนี้
ครับ
นะครับ
น่าฟัง
ดัง แต่
ผมเห็นด้วยนะกับทฤษฎีนี้
ถ้า 100หลังคาเรือน
ครับ
ที่มันเป็นเวียงได้เนี่ย
เพราะว่าอันเนี้ยออฟดูเด็ก
ครับ
เขาก็คิดไว้ว่าหนึ่งคน
ถ้า เขาจะเชื่อไฟแดงใช่ไหม
หนึ่งคนต่อหนึ่งครอบครัว
คือไปเป็นข้าราชการทหาร
ที่ฝั่งนี้
ทหารนะครับทหาร
อ๋อ
แต่ทางนี้ถ้าขึ้นมา
มันก็จะมีอยู่คน100
เห็นไหม
ครับ
ที่ทหาร100ดังนั้นเนี่ยเราดูเอกสารนะมันคนมันนักหรอก
มันมี
ครับ
100 แต่ทหารเอา
เส้นน้ำ ถ้าวิ่งเดินตามน้ำเนี่ย
ทหารละปูนมา 500อย่างเงี้ยขนาดละปูนนะครับ
ครับ
ละปูนมา500ลำปางมา500 นะครับ
อืม
ทางมัน
มันก็บ่ได้นักเนาะแล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่านะครับเนาะ
ที่เขาทำถนนเขาต้องเอาเนินเขาว่าไปส่วนหนึ่ง
อืม
แต่มันได้อยู่ครับเพราะว่ามันเป็นเมืองรายทาง
อันนี้เมืองแห่งนะ
ครับ
ในพม่าอย่างเดียวกันนะครับคือก็บ่ได้
อ๋อ แล้วทางแยกตรงนี้ใช่ไหมเมืองแห่ง
เมืองใหญ่เท่าไหร่อย่างเมืองม้าเนี่ย
เขาเปิด
ไม่
มี50หลังคาเรือน
อ๋อ
เมืองม้า 50หลังคาเรือน
เราอยู่นะ มัน
แต่ละจุด
ก็เป็นเมืองละ
นี่เมือง
ละจุดเนาะครับ
แห่งไปทางนี้
เนี่ย
เนี่ยเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้เวียงแหงทางนี้
มีคันน้ำคูดินแต่
นี่เส้นนี้
บ่มีอำนาจพอที่จะทำกำแพงเมืองใหญ่ๆ
นี่เวียงแหง ใช่นี่เวียงแหง
อ๋อ
ทีนี้ถ้ามาตรงจุดเนี้ยมันบ้าน
ก็สามารถที่จะขุด
ครับ
แกน้อยอนุโนไทย
คู ขุดคือขึ้นถมขึ้น
อันนี้เวียงแหง
นะครับมีภัยสงครามก็ตัดไม้สุกไม้ซางไม้สะป๊ะนะครับอย่างไม้เนี่ยต้นเนี่ย
สมมติเขาเรียกเขาไปทางนี้ เนี่ยสองเส้น มือขวา อันนี้ไป
ครับ ทำ
เอามาปก
ไอ้นี่วะ
ขวากทำอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อเอามาปกเป็น
อันนี้อนุโนไทย
อนุโรไทยใช่ไหม
เสา
ใช่อันนี้เมืองแกน้อย
อ๋อ
เสาเวียง
ครับ
ถ้าไปจริงนะ
กั้นไป
มันมีสองเส้นเนี่ย มีสองเส้น
ลักษณะ ง่ายๆ เพราะว่า
ตรงท่า
แสดง
กำลัง
ตั้งแต่
ว่าเมือง
คน
อนุโน
นี่ก็ไม่ได้
น้อย
ไทยขึ้นมา
รวยอย่างมากมาย
ครับครับ
ตั้งแต่ติดหัวบอกมันเป็น
นะครับ
อ๋อ
ภูเขาหินเลย
ถ้าเมืองมันรวยขึ้นมัน
เป็นหินเลยอ่ะ
ดอยหลวงนะ อันนี้ดอยหลวงนะภูเขานะครับ
มีทรัพยากรหรือมันมีการค้าที่ค่อนข้างที่จะรุ่งเรืองอย่างเมืองฝางก็จะก่ออิฐถือปูนขึ้นมานะครับ
เดินตามแนวน้ำ
อ๋อแล้วก็มีกำแพงเมืองอย่างนี้เนาะ
กั้นไว้ ระวังเมืองชัดเจน
ขุดคูเมืองนี่เนาะครับ
ครับ
ระยะนี้ระยะน้ำ
โอเค
แต่นี่ก็คงจะถ้าปกติถ้ามันมีภัยสงครามก็บ่มีเท
เนี่ยเอา ระยะน้ำ
ครับ
ขว้างหมด
อืม
4 เส้น
แต่ถ้าเป็นนั้น กำแพงเมืองนี่มันถาวรเนาะ
ครับ
เป็นดินกี่แล้วนะครับเนาะแต่ก่อนเนาะ
ดินกีขึ้นอีกเพราะว่าดินกีนี้ค่อนข้างที่จะ
ดินเผา
ต้องใช้งบประมาณสูงมาก
อ๋อกำลังคนเนาะเลี้ยงคนครับ
นะครับ ครับ
ถ้าคุณผู้ชมนะครับได้ยินเสียงรถนะครับ ฝั่งซ้ายมือติดแล้วก็ตรงไปนี่นะครับมันจะเป็นถนนเนาะถ้าเราข้ามไปฝั่งปุ้น ถ้าคุณผู้ชมจำคลิปที่ผมไปสำรวจเตาเผาหรือว่าบ่อน้ำโบราณได้นะครับมันก็จะอยู่ฝั่งถนนฝั่งปุ้นนะครับ ซึ่งมันก็ใกล้ๆเมืองครับมันไม่ได้ไกลเลยนะครับคุณผู้ชม ถือว่าใกล้ขนาดเลยเดี๋ยวถ้าวันนี้มีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ย ไปสำรวจแล้วก็พาครูโอไปพอด้วยเนาะ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ
นั้นเก้า
รอบนี้ผมอาจจะอู้น้อยหน่อยนะครับคุณผู้ชม คือเราจะให้ทีมงานเปิ้ลเนี่ย ได้ ดูข้อมูลให้มันละเอียดนะครับแล้วผมจะขอความรู้จากเปิ้ลให้นักๆเพื่อเป็นข้อมูลแน่นๆเนาะ อันนี้คนละชุดกันนะครับคนละชุดกับน้องๆที่มาจากโบราณคดีตอนนั้นเนาะกับอาจารย์นะครับ แต่อันนี้เปิ้ลเป็นคล้ายๆว่ามันมีความรู้นะครับความรู้มีข้อมูลทางด้านโบราณนะครับ
สังเกตนะ
อันดับต้นๆของเชียงใหม่เลยนะครับถ้าใครอยู่ในวงการนี้ก็น่าจะรู้ดีเนาะ
มันจะเป็นคล้ายๆ
เนินเล็กๆเนินเล็ก
เด่นเล็กๆแล้วก็เรียง มันจะน้อยๆมันลองช่วยกันพอ ถ้ามันเคยคันนาเก่าได้ก็แสดงว่า
เพื่อนห้องอะไรอย่างก็ครับ
ทำนาเก่าครับผม
คันนาอีกอะ
เขาจะเป็นเนินน้อยๆครับ
ครับ
แล้วก็เรียงไป
ระวังหนามไผ่เนอะ
มันอาจจะบอก ว่ามีแบบผลแล้วก็ออกเลิกจากนี้ไป
ครับ
ในอย่างเนี้ย3 ไร่
ครับ
3 ไร่ครับ2 งาน แล้วก็เลอะเลยไปนี่เอาบอกว่ามันมีความยาวเท่าใด
ครับอันนี้ไกลอยู่ครับจนถึงถนนที่เราเข้ามาเลยครับ
นะครับ นับขั้นบันไดนะครับมันจะเป็นขั้นเรียงจากสูงนะครับเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
เรียงจากสูงดังนั้น ที่บอกว่าตาน้ำอยู่ตรงปูนเนี่ย
ครับ
มีความเป็นไปได้สูง
ครับ
แล้วก็มีห้วยนะครับมันจะไล่ น้ำจะไล่จากสูง
ครับ
แล้วก็ไล่ลงมาต่ำต่ำต่ำแล้วไปลงห้วยที่ปูนนั่นก็
อ๋อ แม่นครับแม่นครับ
ดังนั้นการจะทิ้งน้ำจาก ที่บนลงไปที่ลุ่มก็ต้องไปทิ้งที่ห้วย
ที่ห้วยครับ
นะปากร้องอยู่ต้องห้วย มีปากแต่ตรงบน
ครับ
ได้ลงไป อย่างนี้
อืม
ถูกต้อง
ครับ
ถ้าระบบนานะครับ
ครับ
ถ้าระบบนาถ้าบางอย่างนี้บ่ได้เพราะว่ามันบ่สามารถที่จะทดน้ำได้ครับ
อืม ครับ
มันก็จะลำบาก
บางทีเข้าได้แต่ออกมาได้ก็ยุ่งเหมือนกันเนาะ
ครับน้ำฝั่ง นะครับ ดังนั้นจากเดินนี่ลงไปแล้วก็สโลปลงไปเลย
แม่นแล้วครับ
ไม่หรอก
ครับทางพุ่นจะเป็น slope เป็นห้องห้วยเลยครับ
ถ้าบางอันนี่ หักเนี้ยเป็นหักเลี้ยง
อ๋อ
มาเสร็จแล้ว ตอนนี้
แรงเลยอะ
ใช้หินศิลาแรง
ครับ
นะครับมันจะไม่แน่ใจว่ามันศิลาแรง ศิลาแรง
โอ้เป็นศิลาแลง
ห้าศิลาแรง เดี๋ยวกันนะศิลาแรง ศิลาแรง
หรือว่ามันแค่บังเอิญมาปรากฏ
มันจะเอาศิลาแรงมาจากไหน
ตอนนั้นนะผมว่าในพื้นที่มันน่าจะมี ศิลาแลง โอ้เป็นศิลาแลงจริงๆ อันนี้เหรอครับที่ว่าเอาไปเผาเป็นเหล็กได้อ่ะ
เออไม่ใช่ครับ
หัวใจกะ อ่า คุณผู้ชมครับมันมีศิลาแลงนะครับปรากฏอยู่ในพื้นที่ซึ่ง แถวนี้ผมว่ามันน่าจะไปหาศิลาแลงได้จากไหนนะครับ อันนี้ทำให้เราต้องตั้งข้อสังเกตขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมยังไม่แน่ใจเลย
น่าจะเป็นไปได้ครับข้างล่างนี่มีศิลาแลงอยู่
อ๋อตั้งลุ่มมีกะ
นี่เพราะว่าอันนี้จากต้นไม้ที่มันโค่นลงมา
ครับ
พบว่ามีศิลาแลงเต็มหมดเลย
อ๋ออ๋อแม่นแม่นแม่น
นะครับ เนี่ยข้างล่างนี่มีศิลาแลง
ครับ
ถ้าขุดลงไปประมาณสักเมตรถึง2 เมตรเนี่ยก็จะเจอ ศิลาแลง
ครับ
เราสามารถขุดศิลาแลงตัวนี้มาใช้ก่อสร้างได้
อืมแต่อันนี้นี่คือ
ศิลาแลงดิบนะ
ครับ
ข้างล่างเนี่ยประมาณมาเกิน1 เมตร2 เมตร
แต่ที่เราดูนี่คือว่าเป็นศิลาแลงธรรมชาติซึ่งยังไม่ได้ใจมาก่อสร้างมันครับ
ครับนี่หรอ โอเคถูกต้อง
อ๋อ
พอดีมันมีต้นไม้โค่นอยู่มันปืดออกมา
ครับ หากมันเลยปืดขึ้นมาเนาะ
นี่
มันทำให้หาหันข้างล่างว่า
ข้างในเนี่ย
มันทำให้หาหัน
ครับ
โอ้โห
ข้างล่างว่ามันเกิดอย่างขึ้น
ลูกลังเนี่ย
อย่างก็
นะ
อืม
แสดงว่าดินน่ะมันเพิ่งถม
ครับ
นะครับ
ลูกลัง
อันลุ่มเนี่ยเป็นศิลาแลงแต่เลย แล้วอันนี้ก็เพิ่งถมขึ้นมาทีละน้อยทีละน้อย
อ๋อ
ทีละน้อยทีละน้อย
น้ำพามา
นะกลายเป็นพื้นที่ทำการเกษตรได้ ซึ่งมันแตกต่างจากอันนี้น่าจะเป็นพื้นที่เดิม
ครับ
นะครับพื้นที่เดิมลึกลงไปประมาณ1 ศอกนะ แล้วเนี่ยพื้นที่ใหม่ก็มันเกิดขึ้นเนี่ย อาจจะประมาณสัก1 ฟุตประมาณนี้
อืม
มันก็ได้อยู่
ถ้าแนว ถ้าตังหลุมนั่น แต่บ่ใจอันเป็นศิลาที่มันเอามาเลี้ยงไว้เนาะครับเป็นศิลาธรรมชาติกะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
ศิลาอยู่ใช่
ผมกำลังกึดอยู่ได้ว่าถ้าเกิด ตังหลุมมันเป็นผืนแบบเป็นแนวอิฐศิลาแลงที่มันเอาปูไว้อ่ะ <laughs> มันก็น่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน ครับ
อาณาเขตของมันมีอยู่เนี่ยต่อลังอ่ะ มันเชื่อมมันหมด มันเชื่อมหมดอ่ะ
นะครับมันนะคุณผู้ชม เพียบเลย หลังจากสำรวจนะครับคุณผู้ชม วัดแรก หรือว่าอาคารแรกที่เราไปสำรวจตะกี้นะครับเนาะ ก็ได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นมาแหมเยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคณะของครูโอเนี่ย เข้าไปสำรวจในจุดที่2นะครับซึ่งเป็นอาคารที่มีดิน พ้นห้องว่าก้อนอิฐดินกีน่ะเยอะมากๆนะครับ เป็นกองนี่สูงกองพะเนินเทินทึกไปหมดเนาะ แล้วก็ตรงนั้นจะมีคูนะครับซึ่ง สันนิษฐานว่ามันถูก เบี่ยงน้ำจากลำห้วยที่เราเคยไปสำรวจน่ะเข้ามาใช้ในชุมชนนะครับผม ไปติดตามชมกันเลยครับ
บ้าน โอ้ โอ้ นะ จุดแมงมันแน่เลยจุดแห้งขนาดนี้
ตอนนี้มาถึงจุดที่เราจะเข้าสู่อาคารหลักที่2นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เราเคยมาสำรวจแล้วเนาะ แต่ว่าจะพา ครูโอและคณะนะครับเพื่อ มาดูไว้เราจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชม ใหม่ว่าเก่าครับ
เก่า
เก่าอยู่เนาะ
บางครับ
มัน
แต่ว่ามัน
ตอนนั้นมันมีถ้วยที่เขียนลายแบบจีนเลยนะครับ อาจารย์หนูแกบอกว่าอยู่ คือช่วงนั้นน่าจะเป็นยุคที่ล้านนาค้าขายกับจีนแล้ว
ไอ้ที่ว่ามีไอ้นะข้าบดี
ครับ
ข้าบดีทีนี้ว่าได้เมียอยู่ล้านนาเนี่ย
เหมือนกับ มัน
แม่นเนาะ
ก็สมบูรณ์มัน เก่าแต่ว่า มันเกี่ยวกับนี้มันก็ดีเกี่ยวว่ามันเป็นมันคือที่
เนี่ยก้อนหินเนี่ยผมว่า อันบนนี่เป็นปูนต่ำนะครับ เนี่ย
อืม
เป็นบัวมัน อะไรก็
อืม
เต้นอะไร
อืม
แก้วอย่างเงี้ยเนาะ
อืมเป็นปัว
เป็นปูนต่ำเป็นบัว
เพราะว่าบริเวณนี้ใช่หมดเลย นะครับ
ครับแม่นหมดแล้วครับ
นั่นหมดเลย เป็น ปูนปั๊ม
ครับ
นะครับ
ปูนโบราณเนาะ
ครับปูนโบราณ
อ๋อนี่รู้อันนี้ผมยังมาหันก็รู้นะ
เราเป็นของ
อ๋อเป็นปูนหมดเลย
ครับ ปูนปั๊ม
ส่วนมากปูนนี่จะใช้กับการปั้นลายปั้นอย่างนั้นครับ หรือว่าใช้การก่อ
อืม
อันนี้กับอันนี้
อันนี้มาไงเนี่ย
เอเลี่ยนเหมือนกันครับ บ่ใช่วัสดุในพื้นที่
ใช่
<laughs> ผมหูจะเอามาอย่างผมก็มาเข้าใจมาแกะนะ
คืออันนี้
มันไม่ได้นะมันไม่ได้นะมาแกะ
ครับ
มันถูกปืด
เนี่ย
ลักษณะคือมันโดน ปืดมาตกฝั่งนี้
อ๋อหมายถึง
ดังนั้นมันจะต้องขุดตรงนี้นี่ก่อน
ครับ
นั่นเลยขุดตรงนี้ ปืดลงมาตรงโต๊ะ ลักษณะการปืดลงมาเออนี่หรอ นี่หรอ
นี่ไง
เนี่ยครับแม่นเลยเนินนี่
ลักษณะการปืด
เนี่ยเนินเนี่ย
ทั้งเนิน
จากตรงบนลงมาตรงหลุม
ครับ
มัน
นั่น
ใช่ใบไม้เหมือนกัน อันนี้ไม่ธรรมชาติแล้ว มาจากนู้นอ่ะ
ไหนครับ
เนี่ย
ใช่ครับใช่
มาจากนู้นนะ
ใช่ครับ แล้วก็ฝั่งโน้นก็ใช่หมดเลย
แต่อันเนี้ย
อันนี้สปีชีส์อันนี้ต่างสปีชีส์
มันผิดธรรมชาติอยู่
ก็คือมาจากพื้นที่อื่น
ใช่ เพราะมันไม่ใช่ของเขตนี้
เหมือนปูนเนาะ
จุดเนี่ยครับที่เจอที่ว่า อิฐที่อันเขียนตัวเมืองอะครับ แต่อยู่บนพุ่น
เนาะ มันลักษณะของการปืด
นี่ออฟเทียบเลยเนี่ยนี่
แล้ว
ครับ
เขี่ยลงมาทางฝั่งนี้
ถ้าได้ก็ได้อย่างนี้แต่พูดถึงว่า มันผิดธรรมชาติ
เครื่องเคลือบ
ด้วยสักกระแปง
ใส่กับแป้งกัน
ครับ ด้วยสักกระแปง
หาก้อนเล็กๆ สองสามตายแล้ว
แต่ถ้ารุ่นเก่าๆนะครับเนี่ย
โอ้ยใหญ่ขนาดเลย
ที่เป็น มือลวกนะ
ครับ
อย่างเงี้ยนะตัวนี้ครับ
โอ้อะ ต้องยกอ่ะ
อันนี้มีหลายไซส์ขนาดไหน
ลวกหมดเลย ครับอันนี้เนี่ยลวก
ไม้เท้าไอ้มหางอ
จะ ก้อนใหญ่ขนาดนี้
ต้นใหญ่เนาะ เนี่ยครับพอเข้ามากับคนมีความรู้ครับ มันจะได้ข้อมูลเพิ่มนะครับคุณผู้ชม
ใช่มันใหญ่
เนี่ยก้อนอิฐดูครับอันนี้คือ ก้อนแบบนี้นี่เรายังไม่ได้สังเกตตั้งแต่เราสำรวจมาหลายๆคลิปนะครับ มันเป็นก้อนอิฐที่ใหญ่มากนะครับ
เนี่ย
ประมาณ7 นิ้วได้กันเนี่ย
ไม่
7 นิ้วแล้วว่ามันบินไปข้างหนึ่งเนาะมันแตกไปข้างหนึ่ง
แตก
ความยาวก็น่าจะ14 นิ้วอย่างพูดนะครับ
เนี่ยตอนเนี้ยรอบหน้า เออไอ้นั้นปกติ
โอ้มันน่าจะกว่าครับน่าจะเป็น10 นิ้วนะ
โอ้
ครูบอกว่าเป็นศิลปะของทางลัวนะครับเพื่อนจะทำก้อนอิฐใหญ่นะครับ
โหมันเหมือนที่นั่นนะ
ครูครับ ในก้อนอิฐนี่มันมีเม็ดแห่ด้วยครับ
ครับขอจะใส่ไม่แห้งเลยครับ
อ๋อแต่ว่าก้อนน้อยๆนี่เขาบอกให้แปะนะ
ครับแม่น
นี่ครับคุณผู้ชมอ้าว
มันเป็นลักษณะพิเศษของ
เนี่ยครับทานก่อนมันจะมีเม็ดแร่อยู่
อันนี้ก็
ในก้อนอิฐนะครับซึ่งครูโอบอกว่ามันจะเป็นศิลปะของลัวนะครับเวลาเปิ้นเผาดินจีเผาอิฐเนี่ย
นี่อย่างก่อน
เปิ้นจะใส่เม็ดหินเม็ดแร่ลงไปตัวเนี่ยฮะก็ อันนี้ผมกำลังสังเกตเห็นนะครับ
ไม่จำพอดีได้ไหม
นี่ครับได้ข้อมูลใหม่เพิ่มมาอีกแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นอิฐก้อนเล็กๆนะเราจะบ่เจอนะครับคุณผู้ชมหันก่อน
ถูก
อิฐก้อนปกตินะครับเราจะบ่เจอมันจะเป็นดินเหนียวล้วนนะครับ แต่ว่าก้อนใหญ่นี่เรากลับเจอมันเป็น มีเม็ดแร่อยู่ตัวนะครับ อันนี้เรารู้สึกว่าจะเจอได้ในพระหลอดด้วยกะ ถ้าจับมาพิษนะ เม็ดนี่นะ พระหลอดพระคงอย่างนี้เนาะ
แต่มันโชคดีนะมันเจอ ไอ้การบันทึกจุลศักราชไว้ที่ นี่ครับ
ก้อนอิฐอ่ะ
แล้วว่าคนโบราณ
อันนั้นม่วนนะเนาะ
เป็นเนินเล็กๆนะ
ยาวอยู่ครับยาวไปจนพูดเลยหลายพูดเลยแล้วก็จุดเนี้ยมีก้อนอิฐวางอยู่เยอะอยู่เหมือนกันครับ ยาวไปถึงปูนเลยครับเขาน่าจะงัดลงอ่ะ
นั่นแหละ
อันนี้ สาวเลย
นั้นทำเตาอ่ะ ครับผม
อันนี้คนน่าจะขุดมาเลี้ยงที่หลังคนน่าจะเก็บเลี้ยงเอง
เตาอะ เหมือนวางทำเตา
บางทีเขาค้นหาดีๆอาจจะเจออยู่ก็ได้เนาะ ว่าก้อนอิฐมันจะมีบันทึกอยู่นะครับ ว่า สร้างในพ.ศ.ไหนเนาะ
อ๋อ สองละสามแล้วนะ แสดงว่ามันแปลงขึ้นมาใกล้เคียงกัน
นี่ครับ สองยุค
มีเม็
สองยุค
มีเม็ดแร่นะครับ
ดแร่
มันเถอะ
อันนี้ถ้าเจอก้อนอิฐก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นของ กลุ่มลั่วนะครับคุณผู้ชม
ของว่า
ได้ข้อมูลมาอีกนิดนะครับ
นะต้นดอกแล้วนะต้นดอกแล้วต้นเก่า
นั่นนะผมว่า
ต้นดอกแล้ว
เพราะว่าอันนี้มันมีทั้งใหม่ทั้งเก่าอ่ะ
เต็มกัน
แล้วตอนนี้เป็นต้นบกกอก นั่นต้นมะม่วงหลวง
โอ้ยมีด้วยวะ
ลวกนี่ประมาณกี่ร้อยครับ
โอ้เป็นปันนะครับ
โอ้
เป็นพันไง
พัน
อ๋อพันปีเลยเหรอ เอาล่ะ
มันมีอะไรของอะไร
<laughs> หรืออาจจะอยู่ต่อเนื่องมาเนาะสองยุคเนาะ
ครับอยู่ตรงนี้
อ๋อ
พอมันมีชุมชนเก่าอยู่แล้ว
ครับ
แล้วชุมชนเมืองเฮาเนี่ยหรือหมู่จวนเนี่ย
ครับ
มันมักจะเข้าไป จับจองหรือว่าไป
ไปสร้างเนาะ
พูดง่ายๆนะไปหลู่ตีมัน
ครับ
อ๋อ
แต่ก็เขาก็จะใจดินกี่เก่าบนตัวเองเนาะ
แต่ก็มาของเก่าอยู่
อืม
เออเออนะกล้วยมาแล้ว หายากนะ
แสดงว่ามันเกิดจันทบูรณ์มาครับ
ครับอ๋อ
เกิดจันทบูรณ์มา
เออ นกนี่ไง
เกิดจันทบูรณ์มา
มากอกดกเต็มเลยโอ้ โห
ครับนี่น้อยต้นมะกอกไว้นะ
ต้นดอกแล้วเต็ม
ครับแม่นครับอันนี้ผมก็เคยสังเกตเหมือนกัน ดอกเลี้ยว
นี่นะครับที่ห้องเหมืองนะ
เนี่ยเป็น คูเนี่ย ครับแม่นครับ อันนี้ผมตอนที่ไฟไหม้ป่าผมเคยเดินสำรวจไปกับไอ้เปียกละ มันจะไปสุดตรงห้วย แต่ว่าห้วยนั้นปัจจุบันนะครับมันลึกลงไปจากระดับก้นคลองเนี่ยประมาณ3 เมตรแล้วนะ
น้ำจันทปูนมันสูงเนาะ
ครับ
แล้วมันก็ผ่านน้ำตรงเนี้ยมา
ครับ
แล้วน้ำตรงเนี้ยเราผ่านลงหลุมนี้
อ๋อ
แล้วที่เหลือน้ำที่เหลือจะเอาลงนะปากล้องก็คือปากล้องก็คือ
อืม
ลงหลุมบน ตรงนี้เพราะว่าอันนี้มันบ่ได้ แค่ มันบ่ได้เดินธรรมดาคือมันเดิน เรียบไปตาม นะครับ
เชิงเนินครับ
พื้นที่ราบ พื้นแฉะ
ครับอ๋อ
ราบพื้นแฉะแต่เนี้ยมันเสมอกันไป
ครับ
มันเรียบกันไป ลองไปดูนะนาเก่าๆครับ มันจะมีห้องเหมืองอยู่บนเนิน
อ่าอ๋อ
แล้วห้องเหมืองหมู่เนี่ยมันจะสั่นผ่านน้ำลงไปข้างล่าง
ตรงนี้มีการแหวกไปครับ มีการแหวกลงไปเดี๋ยวผมไปพอ
นะครับมันจะบอก
ครับ
นี่
ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันอย่างถึงแหวกน้ำลงไปทางลุ่มพุ้น
นะมันเป็นชุมชนเก่าครับถ้าดอกแลวขึ้นนี้นะครับชุมชนเก่าอยู่ที่
ครับ ดอกแล้วเพียบเลย
ดอกแลว
เนี่ยครับตรงหน้าคูเนี่ยตรงต้นไม้เนี่ยซ้ายมือจะมีการแหวกเพื่อเอาน้ำลงไปครับ
อันนี้ นะครับดอกแลวนี่มันจะขึ้น
ครับหน้าเป็นห้องลงไปครับ ครับ
เห็นละ นะครับอันนี้เหมืองใหญ่
เมืองใหญ่ครับในเมืองใหญ่จะตรงไปปูน
แล้วครับนะ เนี่ย
ครับ
เห็นแล้วครับเนี่ย ที่ผมสันนิษฐานไว้ตอนแรกก็คือ ตรงเนี้ยมันเป็นที่สูงอยู่แล้ว
ครับ
อาจจะผ่านน้ำจากตรงปูนอาจจะผ่านน้ำจากทางเพ
ครับ
แล้วลงพื้นที่ต่ำเราไปลงร้องเราต้องไปขวาปากร้องว่าปากร้องมันอยู่ตรงไหน
ครับ
ครับ ถ้าปากเราหันปากร้องปุ๊บของหูละ
ปากร้องคือน้ำเข้าเหรอครับ
น้ำออกอะ
น้ำออกอ๋อ อันนี้เป็นต้นมะม่วงใหญ่นะครับคุณผู้ชมก็หลายคนโอบเนาะ แล้วก็สันนิษฐานว่า
สาม สาม สามคนโอ
มีคนที่เอาอาจจะเป็นพระหรือว่าวัตถุโบราณเนี่ยฝังไว้แล้วก็ปลูกต้นมะม่วงไว้ในอดีตนะครับ แล้วก็มีร่องรอยการขุดค้นของนักล่าสมบัติด้วยนะครับเนาะ
เป็นกำแพงเหรอครู
มันเป็นเรื่องอย่างนั้นมันถูก
อาคารแต่มันเหมือนถูกรถจักรเครื่องจักรหนักอะดันมา
ธนาคาร
นี่ใหญ่
นี่นี่นี่
รั้ว อันนี้เล็ก สันนิษฐานว่า จุดนี้มันเป็นพื้นที่เดิมที่อาคารหลังนี้ตั้งอยู่นะครับคุณผู้ชมแต่ว่า ในอดีตประมาณ 40-50 ปีก่อนเนี่ยคนในหมู่บ้านเคยเล่าว่ามีหน่วยงานของรัฐหน่วยงานหนึ่งนี่เนาะเขายังบอกยังจะบา ถ้ามันมีข้อมูลเนี่ยเขาจะบาเอ่ยถึงไผนะครับแต่ว่า เปิ้นมาคล้ายๆมาทำกิจการเกี่ยวกับไม้สักนะครับแล้วก็ได้มีเอาเครื่องจักรหนักครับเป็นรถแทรกเตอร์นะครับ ดันกล่องอิฐกล่องนี้นะครับเพื่อหาของนะครับอันนี้ผมอู้จากคำบอกเล่าของชาวบ้านนะครับซึ่งคนที่จะยืนยันได้เนี่ยผมรู้ตัวแล้วนะครับแต่ว่าก็แก่มากแล้วเนาะ อยู่ตอนนี้เปิ้นย้ายหมู่บ้านนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปแอวหาเปิ้นเพื่อจะสอบถามความจริงนะครับ จุดนี้ที่เปิ้นสันนิษฐานนะครับว่า
ระยะ20 เมตรอ่ะ
ถ้าจุดพื้นที่นั้นเป็นท้องนาจริงๆนะครับ
ออฟ
อันนี้คือลำเหมืองที่จะขุดออกจากเมืองมานะครับคุณผู้ชมเพื่อจะระบายน้ำออกนานะครับ
ออฟช่วยผมดูหน่อยระยะ นี่เดี๋ยวนี่ ผมยืนนี่เป็นกลางใช่ไหม
นั่นก็ นี่นะครับอันนี้จะไปจนกับห้วยใหญ่นะครับเนาะ แต่ว่าเนี่ยไม่ใช่การเกิดห้วยธรรมชาติแน่นอนครับเกิดจากการขุดจากฝั่งนี้
โอ้ พูดเดินแนวเนี่ย20 เมตร
มันต้องระหว่างต้นนี้กับต้นนี้
ไม่ใช่นี่คนดูแนวนี้ดิสันกลางมันอยู่นี่เห็นไหม
ไหนก็นี้มันอันนี้เป็นร่องไม่ใช่เหรอ
เนี่ยดู ก็ใช่ไงร่องน้ำลงไง
ร่องมาถ้ามันพลาดมาตรง
ครับผมก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเอาได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกเยอะนะครับประมาณเดือนกุมภานะครับ ทีมงานของโบราณคดีก็จะเข้ามาแห่มกำเพราะว่าจะไปทำพิมพ์เขียวของแผนผังถ้ำผีแมนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะปาคณะมาดูตรงวัดล้างแห่มกำเราจะได้ข้อมูลเพิ่มมาแล้วก็ จะได้ระบุแนวทางกันนะครับว่าเราจะแยกอย่างไรกันต่อเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ